สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนปี 67 นะครับในคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของข้อสงสัย ในการจะใช้กระสุนปืนที่แรงๆนะครับโดยเฉพาะปืนลูกโม่นะพวกบวก P นะครับต่างๆเนี่ย ว่ามันมีข้อควรระมัดระวังหรือจะเลือกใช้อย่างไร ปืนของท่านเนี่ยจึงจะปลอดภัยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบยกปืนลูกโม่นะครับที่น่าสนใจเนี่ยอยู่3กระบอก นะที่ผมมีอยู่นะครับกระบอกแรกก็คือตัวโมเดล M36-1 นะครับกระบอกนี้ กระบอกที่2นะครับก็คือตัว Smith & Wesson 15-5 นะครับกระบอกที่2เดี๋ยวจะเทียบกัน แล้วก็กระบอกที่3นะครับก็คือตัว 686 357 Magnum ปืนปลอดภัยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวจะลองพูดนะครับวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันจะต้องดูจุดไหนบ้างในการจะใช้กระสุนแรงๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ทีนี้นะครับเรามาดูปืนทั้ง3แบบนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นว่าคนที่มีปืนสักกระบอกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นปืนยาวลูกโม่นะครับแมกกาซีนไอ้นู่นนี่นั่นก็อยากจะมีกระสุนปืนที่อานุภาพเนี่ยแรงสูงนะเพื่อความอุ่นใจ เพื่อความสบายใจนะครับโดยเฉพาะปืนลูกโม่เนี่ยคำถามบ่อยมากนะครับว่า จะยิงกระสุนบวก P ได้หรือไม่ นะเกิดเป็นข้อ สงสัยแล้วสร้างความกังวลใจให้กับเจ้าของปืนนะครับทำไมจึงต้องกังวลใจเพราะว่าภาพข่าวที่เราเห็น ที่ได้ยินมานะครับปืนเนี่ยระเบิดปืนพังลำกล้องแตกโม่แตกมีเยอะมากนะครับเยอะมากถามว่าเป็นจริงไหมตอบว่าจริง นะครับข้อมูลเหล่านั้นเป็นความจริงนะครับถ้าเผื่อว่าเราเลือกใช้นะครับกระสุนที่มันแรงมากๆแต่ตัวปืนไม่สามารถที่จะรับแรงดันของกระสุนได้ก็แน่นอนนะครับไม่เหลือนะปืนแตกแน่นอนทีนี้เรามาดูนะครับเปรียบเทียบกันกระบอกที่1เจ้าตัวนี้ Smith & Wesson นะครับ โมเดล 36-1 จุดแรกสุดนะครับที่ต้องพิจารณานั่นก็คือเรื่องของความหนาของลำกล้อง นะมันจะมีลำกล้องนะครับที่ค่อนข้างบางกับลำกล้องหนาๆนะครับหนาบางเทียบกับไหน นะเทียบกับปืน โมเดลที่อาจจะมีความใกล้เคียงกันนะครับลองดูนะทั้งสองกระบอกนี้นะครับ ขวามือก็คือ 15-5 ซ้ายมือก็คือ 36-1 นะ ดูด้วยสายตาเนี่ยก็อาจจะมองไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นะ จะใช้อุปกรณ์นะครับเครื่องวัดแทนการกะประมาณด้วยสายตา จะใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับในการวัดนะลองดู Set zero นะครับวัดที่ความกว้างของตัวลำกล้อง นะ ปึ๊บ ตัวเลขที่ได้นะครับจะอยู่ที่ 3.60 มิลลิเมตร จุดอ้างอิงเดียวกันนะครับอันนี้คือค่าที่1นะอยู่ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ 3.6 นะ ต่อไปนะครับดูที่ M15-5 กระบอกนี้ จะวัดได้เท่าไหร่นะครับในตำแหน่งอ้างอิงเดียวกัน ประมาณนี้ 3.6 กับ 4.7 นะ ห่างกันก็ประมาณโอ้โห มิลหนึ่งอ่ะโดยประมาณนะครับความหนาของตัวลำกล้อง นะต่างกันประมาณมิลหนึ่งนะซึ่งแน่นอนนะครับยิ่งหนายิ่งแข็งแรงนะ จะเห็นได้ว่าถ้าเผื่อว่า2กระบอกนี้ถูกยิงนะครับด้วยกระสุนบวก P ตัวปืนที่น่าเป็นห่วงนะครับที่จะพังนะก็คือเจ้าตัว 36-1 นะอาจจะไปก่อนนะครับถามว่ายิงได้ไหมยิงได้แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของลำกล้องที่มันบางกว่านะอันนี้จุดแรกสุดนะครับดูที่ความหนาของลำกล้องเป็นหลักนะจุดที่2นะครับที่ควรคำนึงถึงนั่นก็คือสภาพตัวปืน ถ้าเผื่อว่าตัวปืนเนี่ย เกิดนะครับมีการแคร็กนะหรือว่ามีการแตกร้าวเพียงแค่นิดเดียว นะไม่ว่าจะเป็นตัวช่องโม่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวปลายลำกล้องจุดต่างๆนะครับหากมีการแตกร้าวไม่ควรใช้กระสุนนะครับบวก P นะไม่ควรใช้ถึงแม้แต่กระสุนธรรมดาก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวที่ปืนเนี่ยอาจจะชำรุดเพิ่มเติมนะเพราะว่าแรงดันสูงมากนะครับแรงดันจากการระเบิดของกระสุนปืนเนี่ยเยอะนะครับเยอะมากดังนั้นต้องดูให้ดีนะครับตรวจสอบปืนของตัวเองว่ามีจุดใดที่น่าเป็นห่วงไหม มีการปริแตกนะครับมีรอยหรือเปล่าอาจจะมองยากหน่อยแต่ต้องสังเกตดูนะครับก่อนจะใช้กระสุนแรงสูงในการยิงนะนี่คือจุดที่2นะครับสำรวจตัวปืนก่อน นะต่อไปนะครับข้อที่3ดูที่คู่มือเป็นหลักบางยี่ห้อเนี่ยจะระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าห้ามยิงกระสุนบวก P บางยี่ห้อก็จะเขียนว่าบวก P ยิงได้นะครับเขาก็จะระบุไว้ที่ ตรงลำกล้องปืนนะครับอาจจะดูที่ตรงนี้ได้นะครับถ้าเผื่อว่าเขาบอกว่าห้ามก็คือห้ามนะอย่าไปใช้แต่ถามผมนะครับในหลักของวิศวกรรม นะถามว่ามันยิงได้ไหมตอบว่าเขาคำนวณเผื่อไว้แล้วมันอาจจะยิงได้แต่ก็ไม่รับประกันความปลอดภัย ของผู้ยิงแล้วก็ตัวปืนนะครับนัดสองนัดอาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่บางกระบอกเนี่ยยิงไปแล้วนะครับแม้แต่เพียงแค่นัดเดียวเนี่ยก็อาจจะเสียหายนะเพราะนั้นก็หลีกเลี่ยงเขาห้ามเอาไว้แล้วก็ทำตามนะครับข้อแนะนำของคู่มือของปืนรุ่นนั้นๆนะครับนั่นคือข้อที่3ข้อที่4นะครับถ้าเผื่อว่าใช้ปืนที่มีความแข็งแรงมากๆเช่นนะครับ.357 แมกนัม แบบนี้ทำมาเพื่อรองรับกระสุน.357 นะครับดังนั้นเนี่ยจะใช้กระสุนบวก P นะบวก P บวกนะครับซูเปอร์บวก P เนี่ยยิงได้หมดของ38นะครับดูที่ตัวปืนเป็นหลักนะแข็งแรงกว่าย่อมใช้กระสุนที่อ่อนกว่ายิงได้สบายๆอันนี้ make sense นะครับทั่วๆไปและข้อที่5นะครับข้อควรระวังเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับเรื่องของ ความเค้นความเครียดนะครับในตัวของเนื้อโลหะให้ดูนิดหนึ่ง เป็นเรื่องของการยิงนะครับเชิงสะสม ยิงไปนะครับนัด2นัด50นัด100นัดอาจจะไม่เป็นไรแต่มันจะเกิดความเครียดสะสมในเนื้อของตัวเหล็กนะครับอย่างไรนะครับจะลองสาธิตจากอุปกรณ์ตัวนี้ เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็จะมี การสมมติว่าอันนี้คือลำกล้องปืนหรือเนื้อวัสดุเนื้อโลหะ นะครับ สมมติว่ามันคือทรงกระบอกนะครับแบบนี้ยิงทีหนึ่งจะเกิดแรงดันนะครับไปทุกทิศทางซึ่งลำกล้องปืนเนี่ยจะเป็นแบบทรงกระบอก มันจะถูกนะครับส่งแรงดันเนี่ยทั่วทุกทิศทางเลยนะก็ทำนะครับผมก็จะให้มีทิศของแรงดันเนี่ยพุ่งนะครับลงล่าง ยิงตุ้มหนึ่ง นะเกิดนะครับเป็นลักษณะของการกดลงไปที่ไม้เนี่ยครั้งหนึ่งตุ้มหนึ่งครั้งหนึ่งนะจะมองไม่ชัด แต่ทุกครั้งนะครับที่มีการระเบิดของกระสุนปืนเนี่ยมันจะสร้างนะครับภาระให้เนื้อโลหะเนี่ยสะสมนะเกิดเป็นค่าของความเค้นความเครียดนะครับเรียกว่าค่ายางโมดูลัสนะเกิดขึ้นสะสมสะสมไปนะครับถ้าเผื่อว่าปืนบางกระบอกที่มันออกแบบมา ไม่ให้รับแรงดันสูงๆนะเราใช้กระสุนปืนที่มีแรงดันสูงๆเนี่ยยิงนะครับมันก็อาจจะเกิดนะครับแรงพีคขึ้นมาปึ๊บนะแบบแรงๆเลย สังเกตที่เนื้อไม้ อาจจะมองยากหน่อยนะครับจะเห็นว่าไม้เนี่ยเกิดการโก่งงอขึ้น เกิดการโก่งงอขึ้นนะครับถ้าเผื่อว่าปืนบางกระบอกนะเพียงแค่โก่งงอก็ไม่เป็นไรอาจจะเป็นลำกล้องบวมนะครับแต่บางกระบอกเนี่ยไม่ใช่ นะถ้าเผื่อว่าเจอแรงที่มันพีคแรงๆมากๆนะครับสูงๆแรงดันสูงมากเนื้อวัสดุรับไม่ได้มันก็จะเกิดอาการที่ไม้เนี่ย หัก นะแตกหักนั่นก็คือการปริแตกของเนื้อวัสดุนะครับเนื้อเหล็กสภาพแบบนี้จะถูกเรียกว่าสภาพพลาสติก นะจะไม่สามารถกลับคืนนะครับรูปเดิมได้แล้วในเชิงของเรื่องวัสดุเนี่ยมันก็จะมีสภาพนะครับอยู่2แบบยืดหยุ่นก็คือสามารถที่จะกลับคืนเหมือนเดิมได้ นะเกิดแรงกระทำแล้วก็กลับคืนเหมือนเดิมได้ส่วนสภาพพลาสติกนะมันจะมีนะครับจุดที่เป็นจุดวิกฤตถ้าเป็นสภาพพลาสติกไม่สามารถที่จะกลับคืนเหมือนเดิมได้นะงอแล้วงอเลยเนื้อโลหะก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้จริงๆเนี่ยมันจะมีสูตรแล้วก็สมการเป็นเรื่องของกราฟต่างๆนะครับแต่ก็เว้นเอาไว้ ในฐานที่เข้าใจนะครับอธิบาย นะสั้นๆนะครับประมาณนี้นะฮะ สรุปนะครับถ้าเผื่อว่าถามผมในการที่จะเลือกใช้ กระสุนปืนนะผมก็จะไม่เลือกกระสุนที่แรง จะเลือกใช้กระสุนขนาดกลางๆ ไม่อ่อน แล้วก็ไม่แรงจนเกินไป กระสุนธรรมดานี่แหละ นะตัว Full Metal Jacket นะครับอันนี้ ความเร็วอาจจะไม่เยอะ แต่ก็สามารถป้องกันตัวได้นะครับ มีข้อดีหลายข้อนะก็คือในเรื่องของ recoil ก็ไม่ได้ดุเดือดรุนแรงมาก เสียงก็ไม่ได้ดังมาก การคุมปืนก็คุมได้ดี การวางตำแหน่งกระสุนก็ทำได้ดีนะครับ ต่างกันถ้าเผื่อว่าใช้กระสุนที่แรงมากๆ ในเรื่องของ recoil เนี่ยโอ้โหสะท้านมือ แล้วจะทำให้เกิดการแหยงปืน นะครับ ความแม่นยำก็อาจจะลดลงด้วย นะเพราะนั้นก็เลือกใช้ทางสายกลางดีที่สุดนะครับ แนะนำประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ